สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันวิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธี เปิดไฟหน้าจอนะครับของ Yaesu FT204 นะครับเป็นตัวนี้นะครับวิธีเปิดไฟหน้าจอนะครับเวลาท่านอยู่ในที่มืดๆนะครับท่านจะมองความถี่ไม่เห็นนะครับเวลาท่านจะดูความถี่นะครับให้เปิดไฟแบบนี้นะครับวิธีทำนะครับ ให้กดปุ่มบนนี่นะครับเนี่ยปุ่มบนนี่ครับแลมนี่นะครับเห็นไหมครับก็คือไฟนะครับให้กดแช่ไว้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูพร้อมกันนะครับ อันนี้ยังไม่มีไฟนะครับกดแช่นะครับนี่ปุ่มบนนี่นะครับปุ่มแลมนี่ครับกดแช่นะครับปึ๊บเห็นไหมครับไฟมันจะติดนี่ครับกดแช่นี่ครับวิธีดูความถี่ในที่มืดนะครับหรือวิธีเปิดไฟนั่นเองนะครับนี่ครับนี่ครับไม่ยากนะครับไม่ยากครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ